โครเอเชียชาติลำดับที่ 30 จากทั้งหมด 48 ชาติ มีโอกาสเข้าร่วมทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้าย ซึ่งจะจัดขึ้นในประเทศแคนาดา เม็กซิโก และสหรัฐอเมริกาที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันทีมโครเอเชียมีการเข้าใจภาพที่ดีๆ ด้วยการชนะฟาโร 3-1 ในวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และการรับรองแชมป์กลุ่ม L ในโรงคัดเลือกโซนยุโรปที่เสร็จสมบูรณ์ต่อไปนี้ทีมจะมีโปรแกรมเตะอีกหนึ่งนัด ซึ่งจะเป็นการเยี่ยมชมมอนเตเนโกรวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้ โครเอเชียมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในการเข้าไปสู่ศึกฟุตบอลโลก ทั้งในรอบสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับปี 1998 2002 2006 2014 2018 รองแชมป์ และ 2022 อีกด้วยทีมนี้ยังเป็นชาติยุโรปลำดับที่ 3 ต่อจากอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งมีโอกาสเข้าไปสู่ World Cup ครั้งนี้อีกด้วย ในปัจจุบันทีมโครเอเชียจึงเตรียมตัวเพื่อเข้าร่วมทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้าย ซึ่งจะเป็นการแข่งขันระหว่าง เจ้าภาพเข้ารอบอัตโนมัติ 3 ทีม แคนาดา เม็กซิโก สหรัฐอเมริกา โซนแอฟริกา แอลจีเรีย เคปเวิร์ด อียิปต์ กานา ไอวอรี่โคสต์ โมร็อกโก เซเนกัล แอฟริกาใต้ ตูนิเซีย โซนเอเชีย ออสเตรเลีย อิหร่าน ญี่ปุ่น จอร์แดน กาตาร์ ซาอุดีอาระเบีย เกาหลีใต้ อุซเบกิสถาน โซนยุโรป อังกฤษ ฝรั่งเศส โครเอเชีย โซนโอเชียเนีย นิวซีแลนด์ โซนอเมริกาใต้ อาร์เจนตินา บราซิล โคลอมเบีย เอกวาดอร์ ปารากวัย อุรุกวัย